สวัสดีครับผมบังวานนะครับจากช่องตรงเป็นตุงนะครับ วันนี้วันอังคารที่5นะครับพฤศจิกายนนะครับสำหรับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับในเรื่องข่าวของฟุตบอลนะครับในทุกๆลีกนะครับบนโลกนี้นะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันแบบพี่น้องนะครับจิ้มไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วเข้าไปร่วมได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาไปลุยที่เจลีกนะครับแต่ว่ามาเตะที่เมืองไทยนะครับระหว่างทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ของเจชนาธิปก็คอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับของเจ้าแซก นะครับสุภโชคสารชาตินะครับซึ่งเพิ่งเซ็นสัญญาซื้อขายกันขาดเลยนะครับเซ็นสัญญาจากกัน5ปีนะครับจากบุรีรัมย์นะครับซึ่งนะครับเจ้าแซกและก็เจ้าเจชนาธิปนั้นจะได้ลงเล่นในเมืองไทยนะครับกับสโมสรในญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับอัตราต่อรองนะครับเปิดมาที่คาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นเป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวกว่าๆนะครับครึ่งช่วงตัวกว่าๆนะครับด้วยกับระบบการเล่นนะครับทีมเวิร์กนะครับแค่มองตาก็รู้ใจนะครับแต่ว่าปีนี้พลาดไปนะครับได้รองแชมป์เจลีกนะครับน่าเสียดายแทนเจ้าเจชนาธิปจริงๆนะครับสำหรับการมาเล่นที่เมืองไทยในการอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับผมยังมองว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นด้วยระบบทีมเวิร์กที่ดีกว่านะครับความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะนะครับถึงแม้ว่าตัวดีๆตัวดังๆตัวเด่นๆนั้นจะติดทีมชาติญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกแล้วก็ตามนะครับแต่ตัวสำรองนั้นสามารถทำหน้าที่แทนกันได้นะครับเป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับซึ่งผมยังมองไปว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่นั้นน่าจะสามารถนะครับนั้นเฉือนนะครับเฉือนเก็บชัยชนะไปได้นะครับ1-0 หรือ 2-1 นะครับหรือไม่แน่นั้นถ้าโอกาสมานะครับอาจจะเป็น2ลูกก็ได้อาจจะชนะด้วย2ลูกขึ้นไปก็ได้นะครับผมยังมองไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ครับผมของเจ้าเจชนาธิปนะครับอาจจะดีกว่าคอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าแซกนะครับสุภโชคสารชาตินะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเตะไทยทั้งสองคนนะครับสวัสดีครับ